วันนี้อากาศดีเราออกไปเล่นที่สวนสาธารณะกันดีกว่า
ใช่แล้วที่สวนสาธารณะมีสระว่ายน้ำด้วยนี่นาพี่ฝน
สระว่ายน้ำก็เหรอ
เขาเรียกว่าคลองไม่ใช่เหรอพี่เอก
ไม่ใช่คลองสักหน่อยที่สระว่ายน้ำตรงนั้นอ๋อฉันนึกออกแล้วเขาเรียกว่าแม่น้ำ
แม่น้ำเลยเหรอ
ใช่แม่น้ำลำคลอง
ไม่เป็นไรหรอกนะน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาขนมไปกินด้วย
เอาละออกเดินทางกันได้เลยทุกคน
นี่เหรอมาถึงแล้ว
โอ้โหมีทั้งคนมีทั้งสัตว์เลี้ยงเต็มไปหมดเลยอะพี่ฝน
พวกปิ๊กเบอร์จอร์ดวันนี้เพื่อนของพวกนายเยอะแยะเรามานั่งกินข้าวกันตรงนี้แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนๆกันดีกว่านะ
แง่แล้วแหละเพราะวันนี้เป็นวันหยุดวันสุดท้ายนี่นา
เอาล่ะตอนนี้ฉันเตรียมขนมไว้มากินกันดีกว่า
บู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 
โบอยากกินอะไรงั้นเหรอ
เจ้าโบบอกว่าอยากกินไก่ทอดอ่ะ
พี่ฝนครับจอร์ดอยากกินผลไม้ครับ
ไอติมไปกินกันก่อนนะทุกคนนะ
อ๋อนี่ไงมีไอศครีมรสปลาทูแล้วก็รสกระดูกของโบแล้วก็ปุ๊กปิ๊ก
บู
เอากินน้ำเข้าไปด้วยนะ
บอกแล้วว่าอย่ากินเยอะเป็นยังไงเย็นขึ้นหัวเลยสิเจ้าโบ
เอาเร็วเข้าตอนนี้มีทั้งน้ำผลไม้แล้วก็มีผลไม้ที่เป็นแตงโมแล้วก็สตรอเบอรี่ด้วย
พี่ฝนเอามาผสมกันกลายเป็นน้ำสีม่วงเลยอ่ะ
อืมอร่อยชะมัดเลย
โอ้เชอร์รี่กับบลูเบอร์รี่งั้นเหรอ
ปุ๊กปิ๊กจอร์ดโบกินกันให้เต็มที่เลยนะ
ได้เลยส่งสตรอเบอรี่มาให้กินมั่งไง
ฮะนายกินสตรอเบอรี่ด้วยเหรอปุ๊กปิ๊ก
กินบ้างเล็กน้อยมันเปรี้ยวๆดีนะ
เปรี้ยวๆกันเหรอ
ใช่แล้ว
พี่ฝนครับถั่วเมื่อกี้อร่อยมากเลยครับจอร์ดเปลี่ยนสีได้หลายสีเลยนะครับเนี่ย
บรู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 
บอกว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าอยากลงไปเล่นน้ำอ่ะ
นี่ไงที่ฉันบอกนะมีแม่น้ำลำคลอง
พูดยังไม่ทันขาดคำเลยกระโดดลงไปเฉย
โอ้ แม่น้ำที่นี่ใสสามารถมองเห็นตัวปลา
รอด้วยเจ้าโบ
บออย่าไปไกลนะ
โบ
บุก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 บุ
โบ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 
บุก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 บุ
อ้าวไปกันสองคนซะแล้ว
อ๋อโบมีเพื่อนใหม่แล้ว
เจ้านั่นเป็นเพื่อนโบอยู่แล้วนี่นา
บุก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 บุ
อย่าลงไปในน้ำนะโบระวังจม
โบ ระวังจมน้ำนะน้ำลึกนะ
เจ้าโบไม่จมง่ายๆหรอกนะจะบอกให้อ่ะ
ปลา
ป่า
ปลา
เรือ
เดี๋ยวก่อน มีทั้งปลา มีทั้งเรือเลยงั้นเหรอ
เรือไม่ต้องพากก็ได้พี่เอกเรือ <laughs> เขารู้อยู่แล้วว่าเป็นเรือ
มาเร็วเข้าโบขึ้นจากน้ำได้แล้ว
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรทำอย่างอื่นกันต่อดีกว่า
นี่โบกินผลไม้เข้าไปด้วยนะ
โบอย่ากินเยอะเดี๋ยวปวดท้องนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเรากินของดีมีประโยชน์
ว่าแต่ว่าพี่เอกสงสัยอ่ะ
สงสัยอะไรงั้นเหรอ
ทำไมจอร์จยังไม่หยุดเปลี่ยนสีเลยอ่ะ
จอร์จเปลี่ยนสีตลอดเวลาครับเพราะว่าจอร์จอารมณ์ดีนะครับ
อ๋อนึกว่ากินอะไรแปลกๆเข้าไปจอร์จเลยเปลี่ยนสีอยู่ตลอดอ่ะ
อ้าวนั่นโบนี่นาเพื่อนของเพื่อนของน้องหมาฉันน่ะ
โบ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 
บุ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 
แสดงว่าโบ้นี่มีเพื่อนเยอะมากเลยนะพี่ฝนนะ
อ๋อใช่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 มีเพื่อนเยอะมากก็ดีเหมือนกันนะ
ทั้งเมืองนี่แหละเป็นเพื่อนโบ้หมดแหละ
จริงเหรอ
ใช่แล้วเพราะเจ้าโบ้นะชอบไปเล่นกับคนนู้นคนนี้เขาเลยรู้จักไปหมดเลย
โอ้อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวก่อนจอร์จนายจะเข้าไปเล่นไม้กระโดดกับเขาด้วยเหรอ
ระวังหล่นนะทุกคนนะบู
จอร์จอยากเล่นกระโดดตรงนั้นมั่งนะครับ
นี่นะฉันจะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางให้ดู
กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเหรอ
ในนี้มีอะไรอยู่อะพี่ฝน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเหมือนโบ้กำลังมีอะไรบางอย่างจะบอกพวกเรา
บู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 
โบ้อยากเข้าห้องน้ำ
บู
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเก็บด้วย
ทำไงดีเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโบ้อยากเข้าห้องน้ำก็ไม่เป็นไรเนี่ยเชิญตามสบาย
นี่ฉันขอเข้าด้วยนะ
อ่าได้ได้ปุ๊กปิ๊กไม่เป็นไรตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เข้าห้องน้ำของเพื่อนสัตว์เลี้ยงของเรา
กินน้ำเข้าไปเยอะหน่อยนะเมื่อกี้นะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะต้องเก็บด้วยนะ
บูบูบู
โบ้นายเจออะไรนะ
ฮะอุนจิทองคำ
<laughs> ไม่เคยเห็นมาก่อนล่ะ
ไม่ใช่อุนจิทองคำพี่เอกอันนั้นเขาเรียกว่าอุนจิสายรุ้ง
อันนี้เป็นของจอร์จเองนะครับ
อ้าวจอร์จ
จอร์จจอร์จฝังกบเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อว่าแล้วนายถึงตัวเป็นสีรุ้ง
โอ้โหวันนี้พวกเราออกมาเล่นกันสนุกสนานมากเลยถึงตอนเย็นแล้วได้เวลากลับบ้าน
อืมใช่แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะกลับไปตรวจดูว่าการบ้านอันไหนยังไม่ได้ทำนะ
มาเร็วเข้าเก็บข้าวของเก็บอุปกรณ์แล้วก็เก็บ
บูบูบู
เก็บของทุกอย่างอะเดี๋ยวก่อนโบเดี๋ยวก่อนฉันยังพูดไม่จบเลย
โถเอ้ยโบลงไปเล่นโคลนอีกแล้วนะ
โบพอได้แล้ว
ยังเล่นไม่พออีกเหรออ้าวเลยลงไปกันหมดเลย
ขอจอเล่นด้วยคนครับกำลังสนุกล่ะ
นี่นะฉันจะปีนต้นไม้เล่นตรงนี้นะ
พวกพิกโบจอขึ้นมาจากน้ำโคลนได้แล้วนะ
นี่พี่เอกล้างตัวให้โบแล้วเอ้าลงไปอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนวันนี้ทำไมเหนื่อยชะมัด
โบขึ้นมาพี่เอกขี้เกียจล้างตัวให้แล้วนะ
พวกพี่เดี๋ยวนายต้องไปอาบน้ำด้วยนะ
เนี่ยฉันไปอาบน้ำฉันก็เริ่มคันๆตัวแล้วเหมือนกันนะขอเล่นโคลนหน่อย
แล้วลงไปทำไม
อ้าวสนุกดีออก
โอ้ทำไงดีตอนนี้ทุกคนตัวเปื้อนหมดเลย
ไปอาบน้ำเลยเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวคันตัวนะทุกคนนะ
ใช่แล้วต้องอาบน้ำให้เรียบร้อยก่อนเข้าบ้าน
โธ่โบเดี๋ยวก่อนบ้านเปื้อนหมดแล้ว
บ้าปุ๊กปิ๊กจอร์จไปอาบน้ำเหรอ
อ๋อเดี๋ยวฉันลงไปอาบเองไม่ต้องกลัวนะ
ฮะอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนวันนี้ปุ๊กปิ๊กว่าง่ายชะมัดเหรอ
ก็มันเปื้อนโคลนนี่นะ
จอยก็จะลงไปอาบน้ำให้ชื่นใจเหมือนกันครับ
โบเองก็ลงไปได้แล้วโบ
อาบน้ำได้แล้ว
โบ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 
ดูทำเขาสิ
โบโบโบ
จะหนีไปไหนโบ
หนีไปเฉยเลย
พี่ฝนเหนื่อยที่จะไปวิ่งจับแล้วนะ
โบหนีไปไหนแล้วนะ
งานพวกพี่กับจอยพวกนายอาบน้ำไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะต้องไปวิ่งไล่จับโบก่อน
โบ
โบอาบน้ำด้วยครับเดี๋ยวตัวคันนะครับ
เจ้าโบ้บอกว่าไม่อยากอาบน้ำ
ไม่อยากอาบน้ำไม่ได้นะครับถ้าอย่างนั้นวันนี้โบจะนอนด้วยกันกับพวกเราไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวนี่เห็บกับหมัดก็ขึ้นกันพอดีอะโบ้
ใช่แล้วล่ะครับจอยคิดว่าโบควรไปอาบน้ำดีกว่านะครับ
โบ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 
เพราะพี่ฝนก็คิดว่าโบควรไปอาบน้ำนะ
ดูสิโบไม่ยอมดื้อมากเลยนี่ขัดซะเลยนี่นะ
อ่านี่นี่จับอาบน้ำเลยพวกเรา
โบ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 
ในที่สุดก็อาบน้ำโบจนได้แต่อาบได้นิดเดียวไม่ไหวแล้วง่วงนอน
จริงๆโบจะต้องไปขัดตัวด้วยนะแต่ยังเปื้อนๆอยู่หน่อยอยู่ตรงนั้นไปแล้วกันไม่ต้องนอนตรงนี้นะเดี๋ยวที่นอนพี่เอกเปื้อนนะ
โอ้แย่แล้ว ปุ๊กปิ๊ก พี่เอก
ฮะ
แย่แล้วพี่เอกครับ
ว่าไงอะ
โบหายไปแล้วครับ
เจ้าโบ้หนีออกไปเมื่อกี้เนี่ย ฮะ
โบออกไปแล้วครับ
หนีออก หนีออกไปเหรอ
ใช่พี่ฝนครับพี่เอกครับปุ๊กปิ๊กโบหายไปแล้วครับ
พี่ฝนโบ้หนีออกไปอะ
ฮะหรือว่าจะน้อยใจหรือเปล่า
น้อยใจเรื่องที่พี่เอกไม่ให้มานอนบนเตียงแต่ว่าตัวเปื้อนนี่นะ
โอ้แย่แล้วทำไงดีโบ หายไปไหนเนี่ย
เจ้าโบ้ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
โบออกมาได้แล้วครับเพื่อแล้วเป็นห่วงแทบแย่เลยนะครับเนี่ย
ไม่อยู่ที่บ้านแท้ไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เหงา
ฮะ ว่าไงอะปุ๊กปิ๊ก
ยำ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 
อ๋อเจ้าโบ้หนีมาแถวนี้แล้วก็ไปแอบซ่อนอยู่
ฮะหนีมาแถวนี้งั้นเหรอ
ใช่แล้วพวกนั้นเขาเห็นน่ะ
โบ นายอยู่ไหนออกมาได้แล้ว
ปุ๊กปิ๊กช่วยตามกลิ่นให้หน่อยได้เปล่า
ปุ๊กปิ๊กนายได้กลิ่นโบหรือเปล่า
ฉันจะไปได้กลิ่นโบ้ได้ยังไงแต่ฉันว่าเจ้าโบ้ต้องอยู่ปริมาณประมาณแถวนี้แหละ
อยู่ปริมาณหรืออยู่แถวนี้กันแน่
นี่ไงฉันเจอเจ้าโบ้แล้ว
ฮะอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน นั่นไงเจอโบแล้ว
โบ
โบมาทำอะไรเนี่ย
โบ
ออกมาได้แล้วนะทุกคนเป็นห่วงกันหมดแล้ว
เจ้าโบบอกว่ายังเล่นไม่ไม่หายสนุกเลยอ่ะ
โบครับออกมาแบบนี้ไม่ดีนะครับจอร์จกับทุกคนเป็นห่วงแทบแย่เลยครับ
ออกมากลางคืนเดี๋ยวไปเป็นอะไรที่ไหนไม่มีใครรู้นะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวก่อนโบเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
โบ
โอ้ พี่เอกแย่แล้วโบน่าจะไม่สบาย
โบเป็นอะไรไม่รู้รีบพาไปหาหมอเร็วเข้า
คุณหมอคะคือว่าโบของเราป่วยนะคะ
โอ้งั้นเดี๋ยวพามาตรงนี้เลยนะครับหมอก็เจ็บคอเหมือนกันครับ
คุณหมอคะโบเป็นอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตรวจดูเบื้องต้นนะครับโอ้โอ้เจอแล้ว
คุณหมอครับโบเป็นอะไรหรือเปล่าครับจอยเป็นห่วงโบมากเลยครับ
เดี๋ยวหมอจัดการคีบออกให้นะครับ
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอคะ
ไม่อันตรายร้ายแรงไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นนะครับ
เออแล้วตกลงเป็นอะไรงั้นเหรอ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวหมอเป็นเยอะกว่าอีกเดี๋ยวก่อนนะครับโอ้โอ้นี่ได้แล้วหนึ่งสองสาม
ได้อะไรออกมาจากตัวโบ้งั้นเหรอคะ
ได้เห็บออกมาสามตัวครับ
ตกใจหมดเลย
โอ้โห
นึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วซะอีก
เห็นไหมพี่เอกบอกแล้วว่าให้อาบน้ำ
โอ้โบ ทุกคนเป็นห่วงมากเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้นายจะต้องอาบน้ำรู้หรือเปล่าไม่งั้นน่ะนะนายจะคันไปตลอดชีวิตของนายแหละ
โบ